สวัสดีครับ GM Artto มาแล้วนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับของพิเศษนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นจะเป็นของ rare ส่วนอีกอันนึง ยังไม่ใช่ของ rare แต่อนาคตจะเป็นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอติดตามมันต่อไป แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ของ rare นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่อยากได้ ตอนนี้ก็สามารถรอต่อไปได้ แต่ว่าก็แนะนำให้ซื้อตอนนี้นะครับ เพราะซื้อก่อนใช้ก่อนแถมราคาถูกอีกต่างหากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมเติมเงินนั่นเอง โดยของที่เราจะมารีวิวในวันนี้จะมีทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะครับ 3 อันด้วยกัน เริ่มกันที่อันไหนก่อนดี อันแรกก่อนดีกว่า ครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 4 นะครับ 2 มีนาคมถึง 4 มีนาคมตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึง 5 ทุ่ม 59 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมี 2 อย่างด้วยกัน เป็นอันที่พี่ใส่อยู่เนี่ยอาจจะน่ากลัวนิดหน่อยนะ อันแรกจะเป็นหัว นะครับ Psycho Clown Psycho Clown นะครับ เป็นแบบว่าตัวตลกโรคจิต อันนี้ใส่ทั้งหัวเลยนะ รวมการแต่งหน้าทุกอย่างคือเหมือนเป็นหน้ากากใส่เข้าไปนะครับ หน้ากากใส่เข้าไป ตัวนี้อยู่ที่ 99 เพชรนะครับ นี่ แต่เหมือน99 เพชรแล้วก็ได้ไปเลย ลิ้นยาวเฉียวนะครับแผลบๆเลย ส่วนอีกอันหนึ่ง อันนี้จะเป็นความพิเศษนะครับ ก็คือจะเป็น รอยสัก The Great Champ นะครับ ตัวนี้ก็มีเขียนว่าเป็น AAA อยู่นะครับ AAA คืออะไร ไม่ใช่ Attack All Round นะครับ <laughs> ไม่ได้ collab กับ Attack All Round แต่ว่า AAA เนี่ยคือ <coughs> Lucha Libre Repel R Worldwide Lucha Libre Lucha Libre Repel Lucha Libre Repel R Worldwide Yeah ถูกไหมอ๋อไม่ใช่ มันต้องอ่านว่า Lucha Libre Triple R Worldwide Triple R Triple R Triple R คือ Triple A อ๋อ ฉลาดแล้ว เพิ่งจะฉลาด เป็นภาษา เม็กซิโกนะเป็นภาษาเม็กซิโก Lucha Libre Triple R Worldwide AAA นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ชื่อเดิมของเขาคือ Assistant CAC Soria Administración จะไปอ่านเลยนะครับ เป็นสมาคมมวยปล้ำประเภท Lucha Libre ในประเทศเม็กซิโกนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นของที่เอา collab มานะครับ ตัวนี้ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีเขียนคำว่า AAA นะครับ แล้วก็เป็นหน้ากากมวยปล้ำนั่นเอง นี่ Lucha Libre WR Worldwide yeah ถูกต้องนะตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อนะเป็นรอยสักนะครับรอยสักรูปหน้ากากมวยปล้ำแล้วก็จะมีเขียน AA แล้วก็มีเข็มขัดแชมป์ด้วยนะเข็มขัดแชมป์ตัวนี้นี่ อันนี้ราคาอยู่ที่299เพชรนะครับเติมเงินได้พร้อมกันเลยนะเพิ่มพร้อมกันเลย299เพชร นะคือถ้าเกิดน้องเติม299น้องก็จะได้ทั้งอันนี้ด้วยและก็อันนี้ด้วยนะ2อัน แนะนำว่าเติมไปก่อนนะครับอนาคตจะเป็นของ rare ไหมยังไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ของ rare นะครับ ก็จะมีการกลับมาขายอีกถ้าเกิดวันหนึ่งมันจะเป็นของ rare แล้วเนี่ยเราก็จะมีการประกาศว่ามันจะเป็นการขายรอบสุดท้ายนะครับแต่ว่าที่มารอบนี้เนี่ยน้องเติมเงินเรารับได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมีอะไรซื้อช่วงนี้นะครับเช่นช่วงนี้ก็มีทั้ง อะไรมาขายอะช่วงนี้ของขายค่อนข้างเยอะด้วย ช่วงนี้ก็ยังมีตัว ชุด คอเต่าขาวนะครับมี ยินยางก็ยังอยู่นะสักทอง ก็ หน้ากากดำก็ยังอยู่ หน้ากากตัวบูมาริโอเน็ตก็ยังอยู่นะครับก็ถ้าเติมเงินมีแผนจะใช้ก็เติมเงินไปเถอะนะครับมันก็ได้ของฟรีไปอนาคตถ้าเกิดมันมาขายน้องจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับสำหรับอันนี้ ส่วนอีกอันนึงนะครับที่จะมาขายช่วงนี้นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิที่เป็นตำนาน
อันนี้ก็จะเป็นของแรนะครับ มันกำลังจะเป็นของแร เมื่อก่อนมันไม่แรนะครับมันเป็นของ collab เหมือนกันแหละ เป็นชุดบอลนะครับชุดบอลโครินเทียน แป๊บ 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 ชุดบอลในเกม Free Fire ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ จะมีบางตัวที่อาจจะเป็นของ rare นะซึ่งตอนนี้ตัวแรกนะครับที่จะกลายเป็นของ rare ก็คือชุดบอล โครินเทียนนี่แหละ อยู่ในว่า ไม่ใช่ นี่ นะครับ เป็นเสื้อบอลโครินเทียนปาลิสต้านะครับตัวนี้เนี่ยจะเปิดขายตั้งแต่วันที่2มีนาคมไปจนถึงวันที่9มีนาคมหลังจากนี้จะไม่กลับมาขายอีกแล้วนะครับยังจะไม่กลับมาขายอีกแล้วนะถ้าเราไม่ได้มีการ collab อะไรกันอีก เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นทีมเขาเป็นสปอนเซอร์แชมป์ของ สักรายการหนึ่งอะของ Free Fire จำไม่ได้แล้วปี 2019 มั้ง นะครับก็ เลยมีการได้ collab กับ เป็นสโมสรฟุตบอลโครินเทียนนะครับซึ่งสโมสรฟุตบอลเนี้ยก็เป็น สโมสรฟุตบอลในประเทศบราซิลนะครับชื่อว่า Sport Club Corinthians Paulista นะครับหรือว่าโครินเทียนก็ได้แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ราคาเท่าไหร่ราคา299เพชรถ้าเกิดใครอยากได้ก่อนที่จะไม่ขายแล้วนะครับใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะเสื้อตัวนี้ก็แนะนำว่ามีไว้ก็ดีน้องไม่เสียหลายหรอกนะครับเดี๋ยวมันเป็นของ rare มีของ rare ใน ID น้องก็เพิ่มมูลค่าให้ ID นะถ้าวันหนึ่งมีนักแข่งหรือว่าใครเขาเอาเสื้อตัวนี้ไปใช้แล้วมันดังขึ้นมาน้องจะได้ไม่ต้องเสียใจว่าเอ้ยไม่ได้ซื้อไว้ตอนนั้นที่มันราคาแค่299เพชร ไม่ต้องสุ่มนะครับตัวนี้ไม่ต้องสุ่มก็คือน้องสามารถเข้าไปที่ร้านค้าได้เลยนะครับเข้าไปที่ร้านค้าได้เลยมันจะมีวางจำหน่ายอยู่ราคา299เพชรตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนวันที่2ไปถึง 5:59 ของวันที่9นะครับหลังจากวันที่9เป็นของ rare นะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเสื้อบอลตัวอื่นตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนที่เป็นของ rare แต่ว่าก็อาจจะมีบางตัวที่มีโอกาสจะเป็นของ rare ในอนาคตนะครับยกตัวอย่างเช่น ตัวที่เอา collab กับ CBF หรือว่าเป็นสมาคมฟุตบอลของบราซิลอะไรพวกนี้ก็อาจจะ เป็นของ rare ในอนาคตได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เป็นนะตอนนี้ยังไม่เป็นก็ยัง รอมันวนกลับมาขายได้อยู่ใครที่เป็นสายสะสมเสื้อบอลนะครับอยากมีเสื้อบอลครบทุกสีก็อย่าลืมโครินเธียนปอลิสตาตัวนี้ นะ จบย้ำอีกครั้งหนึ่งเติมเงินนะครับ234นะ234 3วัน99เพชรแล้วก็299เพชรส่วนเสื้อบอลตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่9นะครับ299เพชร นะก็จัดกันไป สายฟรีช่วงนี้ก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่าเรากำลังจะมีกิจกรรม collab กับ Assassin's Creed ที่จะเริ่มตั้งแต่ความจริงเริ่มให้ login ตั้งแต่วันที่28แล้วนะแล้วก็เริ่มกิจกรรมจริงๆเนี่ยวันที่4ใครที่อยากได้ของ rare นะใครที่บอกว่าไม่พี่ไม่แจกของ rare เลย กิจกรรม Assassin's Creed ของทั้งหมดที่แจกเป็นของ rare นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมตัวทำกิจกรรมกันด้วยเดี๋ยวพี่จะมีลงคลิปเรื่องของ rare ในกิจกรรม Assassin's Creed ให้ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามชมแล้วกันว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยต้องเข้าไปตรงไหนรับยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วอย่าลืมไปซื้อของ rare ด้วยฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย